จะกลับแล้วหรอโอ้ไปหนเเนะอกัดหินนะนนแป๊บนึงแต่ลินอยู่เอ้เอย่ยงมันแบบมันโผลนเจอร์นี่ตกใจพดแล้วมันบุกหนีเิเลยเพงเก่่านเพื่อนอะไรวะหรือว่า ็นปอปีโชมาเอขอได้นั่น<ะ>เอ้ยโมเมนขอไปเอฟซีเราเป็นเราเอ,อฟซีขอนึงนี่โอ้ยเนาะเย่เลย่ย่าอย่าเนาะน่าจะหมูกะแปกซีก็ พอ,อเอน็นนาหายตัดเรียบร้อยเอออันกลุ่มแมงสาวนี่มีมีจุดป,ประสงค์อยู่ の絆。 มัน <Diamond. S 2> จัดการมันแน่ยนดีุ้งยินดพุ่งไม่ต้องกังวลฉันจะป いいかも <ス Hell> しれないけど、しんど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 いしんどいしんどいつつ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  อง่ลยโอ้ยนอกต็งยามีแล้วิงนี่เดไม่จีนปิดไม่ได้ร้นองแต่เลย なることが私の生きる意味 何でも立ち直る。 失敗しないで私が守ってあげるから私はハーフエルフだけど学者の城の皆は偏見なしに守ヌーメムのも炎も。

自分の弱さを認めることは強くなるために必要なことよこの町との絆絶対に離さない。 ไม่ไ่ได้ยินหรือเปล่าพบในทีุ่เปคนเป็นการเวยพรที่พกใจลายเบบปี้น่ารักจังอืมเป็นคนมีหมาและญาตดดิ วะเนี่ยก็ไม่ได้ยอมเด็ดเนี่ย <laughs> <sniffles>

โค้หน้าโตสาเด้คุกะเลดเทสายน้ำเมเด็กาดิอาจจะยังบไร้ายโอ้ยป่นแบบนั้นโอ้ยคุ้โรคิปคลิปคลิปเต็นเต้ไปตนไปดกูตายเย นีมีคนมีคนถ่ายเปลยนเปี่ยนเลยบ้านี่แบบ f c หลายมันบอก MC หลายคน MC ตัวน้อยเดือนนี 強く輝く輝炎に包まれて私はイタミは痛みを克服する力を得たの。Launch,

เห็นนะเปรียบใส่แล้วเห็นขุนค <c oughs> <laughs> ิ้วจนจบเกมที่พุดเนี่ยนี่สวยวิธีปืน สิงจังกระเปิดขอเล็กโปกระเล็ตแน่นอนทีมกับตั้งต้นเยาแลสวงมาเจ็บหลังแย,ย่เล